ก็เรื่องคือ วันนั้นฮะเป็นวันที่ พวกเราอะเรียนจบกันหมายถึงพวกเพื่อนๆเรียนจบกัน
ครับ
ก็เป็นวันจบม.6 ฮะ
อืม
พวกคุณครูหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เตือนไว้ว่าวันเนี้ยแบบพยายามแบบอย่าไปไหนนะวันเรียนจบอะไรเงี้ยคือมันจะมีมักจะมีแบบอุบัติเหตุ
อืม
อ๋
อ่า
อะไรเกิดขึ้น
อ
เขาจะมีความเชื่อเนาะวันที่เหมือนแบบเราประสบความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยวันที่มีอะไรดีๆมันอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ใช่ ใช่ฮะ ก็
อืม
ปัดฉิมที่โรงเรียนกันเสร็จพวกเราก็นัดกัน แบบไปสังสรรค์
อ่า
ที่บ้านเพื่อนสักคนหนึ่ง
ครับ
เลือกมาบ้านใครก็ไปได้ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งฮะบ้านเพื่อนคนนี้เขาจะอยู่ติดถนนใหญ่
อืม
ก็คือบ้านมันขายข้าวมันไก่ฮะ
อืม
ขายข้าวมันไก่แล้วก็จะมีลานกว้างๆแล้วก็เป็น ถนน พวกเราก็นั่งกันริมถนนเลยวันนั้นก็นั่งสังสรรค์กันอยู่ข้างๆ ถนนฮะระหว่างทางก็รถก็ไปไปมามาปึ้ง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 จนกินกันจนดึกฮะจนประมาณ4-5 ทุ่ม
ครับ
อืม
ครับ4-5 ทุ่ม ตอนระหว่าง4-5 ทุ่มเนี่ยพวกเราก็คุยกันคุยกันคุยกันแล้วก็ ผัดกัน ไปฉี่ฮะก็ฉี่ข้างทาง
อ่า
ตามภาษาไอ้นี่เลยฮะวัยรุ่นเลยครับก็ระหว่างที่ฉี่เนี่ยฮะทุกคนก็แบบมองมองไปเรื่อย
วัยรุ่น
มองซ้ายมองขวาอะไรเงี้ยฮะแล้ว มีเพื่อนคนหนึ่งฮะเขาเห็นเงา อย่างหนึ่งที่มันอยู่ไกลออกไปประมาณ800 เมตร
ครับ
ฮะ มันจะไม่มีไฟเลยฮะมันจะเป็นถนนมืดๆแล้วก็มีไฟอยู่ตรงนั้นอะ ตรง
อืม
ที่เดียว ก็มีไฟอยู่ แล้วก็ เป็นเห็นเป็นเงาคนนะฮะอยู่กลางถนนเลยแต่เป็นคนลักษณะที่
อืม
หลังคล่อมฮะหลังคล่อม
อืมอืม
แบบตัวเล็กๆจะเป็นเด็กก็ไม่ใช่จะเป็นคนแก่ก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เขาเห็นแค่เงานะฮะ
อืม
อืม
เห็นแค่เงาอยู่กลางถนนแล้วเป็นท่าทางแปลกๆฮะเดินเซเหมือนคนเมา
อืม
เดินเซเดินขึ้นหน้าลงหลังขึ้นหน้าลงหลังเนี่ย
และหลังคอมด้วย
ใช่ครับ อยู่อย่างเงี้ยขึ้นหน้าลงหลังแล้วท่าทางแปลกมากเพื่อนคนนี้ก็เลยเรียกเพื่อนให้มาดูกันเฮ้ยกูเจออะไรไม่รู้แบบอยู่กลางถนนอะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็มามุงดูกันไกลๆก็เอ้ยเห็นเหมือนกันใช่ไหมอะไรเงี้ยทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมดฮะ
อืม
ทีนี้ก็โอเคไม่เป็นไรมันอยู่ไกลเราก็นั่งกินกันต่อก็กินกินกันต่อระหว่างกินเสร็จแล้วพอไปฉี่อีกรอบก็มองไปที่เดิมก็ยังอยู่ที่นั้นแบบไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงนั้น
อ่า
อืม
ไม่ไปไหน
ยังเจออยู่
อยู่อย่างนั้นแล้วก็เดินอยู่อย่างนั้นนะฮะ เดินอยู่อย่างนั้นทีนี้พอโทรเห็นแบบเห็นแล้วมันติดใจอ่ะ
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าใครจะไปดูกับกูไหม
สงสัย
สงสัยอยากเห็นแบบอยากเห็นแบบ
กูชอบเพื่อนแบบนี้
มันคืออะไรอะไรเงี้ยมันคืออะไรกันแน่ใครจะไปกับกูไหมทุกคนก็ไม่กล้าฮะทุกคนไม่กล้าไป
เออ
โทรก็เลยบอก กูจะไปดูเอง
เออ
กูจะไปดูเอง
โอเค
โทรก็เลยวิ่งวิ่งไปดูเลยฮะ
ตัวแทน
อืม
วิ่ง
หมู่บ้าน
ตัวแทนหมู่บ้านวิ่งจากตรงนั้นวิ่งก็มองจ้องมันเลย เดี๋ยวเจอกูแน่เดี๋ยวเจอกูแน่อะไรเงี้ยจะเป็นอะไรเราต้องพิสูจน์ให้ได้ก็วิ่งวิ่งวิ่งฮะระหว่างโทรวิ่งอ่ะ
อ่า
มันมีรถขับผ่านมาพอดีรถขับผ่านมาปืด แล้วรถก็ตบไฟสูงฮะแป๊บ ใส่ คนที่เขา
อืม
อืมอืม
ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะแป๊บแล้วก็ วึบรถก็ทะลุไปเลยฮะฟึ่มหายไปเลย
ทะลุคนนั้นน่ะเหรอ
ทะลุคนนั้นไปเลยปึ้งแล้วตัวเขาก็หายไปเลย
อ้าว
ระหว่างที่โทรกำลังใกล้จะถึงอะฮะประมาณแบบอีก500 เมตรจะถึงแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
นี่รถนี่วัตถุ
คือ
500 เมตรไกลมาก
เขาก็ต่อไฟฟึบแล้วก็ผ่านฟึบหายไป
เออ
เออเออ
ใช่ แล้วก็หายไปเลยหายไป
โทรกำลังวิ่งอยู่แล้วก็มองอยู่
ใช่ครับ หายไปต่อหน้าต่อตาเลยปึ้งเชี่ยชิบหายแล้วก็แบบรีบวิ่งกลับฮะ <laughs> พอหายก็เลยรีบวิ่งกลับเราไปบอกเพื่อนบอกว่าเมื่อกี้รถผ่านมาพอดีแล้วแบบ
ทะลุร่างเขาไปเลย
เหมือนจะทะลุไปแล้วก็เขาก็หายไปเลยหายไปแล้วเพื่อนทุกคนก็ มาดูแล้วก็แบบเออหายไปจริงไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็นั่งกินกันต่อแล้วก็เล่าเรื่องเนี้ยอยู่ในวงก็นั่งกินกันต่อสักพักหนึ่ง พอ ลุกไปฉี่อีกรอบก็เห็นอีกครับก็ยังอยู่ที่เดิมกลับมาแล้ว
เอ้า เอ้า
ใช่ครับ ยังอยู่ที่เดิม
อืมอืม
เราก็เลยแบบเอ้ยสรุปมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ย ซึ่งแบบก็แบบ พิสูจน์ไม่ได้
และไอ้จังหวะที่เขาสาดไฟแล้วพุ่งไปอะเร็วไหม
ครับ รถน่ะเหรอฮะค่อนข้างเร็วเลยครับแบบ
อืม ก็ไม่น่าจะหลบทันเนาะ
ฟึบขับแบบหายไปเลยฟึบ
อ๋อ
แล้วก็หายไปแล้วโทก็เลยวิ่งกลับมาเพราะเขาไม่กล้าวิ่งกลับไปแล้ว <laughs> ไม่กล้าวิ่งไปดูแล้วเพราะหายไปแล้ว
มันต้องจังหวะที่เรากำลังวิ่งอยู่แล้วแบบมึงคืออะไรวะกำลังเข้าหา
เออ
ครับ
อยู่แล้วแบบฟุบ เชี่ย
<laughs> เออมันเป็นประมาณนั้นนะพี่
แล้ววิ่งกลับวิ่งกลับดีกว่า แล้ววิ่งกลับมาบอกเพื่อนด้วยความแบบตื่นตระหนกแล้วแบบมึงเมื่อกี้
ใช่ มันหายไปแล้ว
เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ครับ
เพื่อนก็จะบอกว่ามึงเมา ใช่ไหมมัน
แต่
เออ
ต้องแบบ
เพื่อนเห็นเหมือนกันฮะแบบเห็นเหมือนกัน
ใช่เหรอวะแล้วมันก็ต้องตรงนั้นมันก็ต้องคุยกันเรื่องเนี้ย
ใช่ครับก็คุยกันเรื่องนี้อยู่สักพักหนึ่ง ก็ออกไปดูใหม่เขาก็อยู่ที่เดิมฮะเขา
อะไรวะ
ก็เดินเซอยู่อย่างนั้น
เออ
คือเขาอยู่กับที่อย่างเงี้ยเหรอพี่
พวกเรา เออแบบเดินขึ้นหน้าลงหลังขึ้นหน้าลงหลัง
เหมือน feel คนเต้นหน้านาคอ่ะ
เออแบบมันแปลกๆลักษณะแปลกๆเหมือนคนเมาเหมือนคนแบบขี้เมาแต่ว่า
เออ ก็ยังพฤติกรรมวนเวียนอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับพฤติกรรมวนเวียนอยู่ตรงนั้น
มี
เออ
ใครไปต่อไหมอีก
เออรอบสองมีไปต่อไหม
พอเห็นรอบเนี้ยก็ไม่ค่อยมีใครกล้าอะไรละเขาบอกว่าใช่แน่นอนมันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่แบบ
อ่า เออ
เออ ก็กินกันต่อฮะสักพักหนึ่ง อ่าตอนใกล้
ก็ไม่เลิกนะก็ไปต่อ
ใกล้ใกล้ ตอนใกล้ใกล้ใกล้จะเลิกแล้วพี่
กินกันต่อ
ไม่มีอะไรมาทำลายความตั้งใจได้
ตอนใกล้จะเลิก ก็ออกไปมองกันอีกรอบหนึ่งทีเนี้ยเขาไม่ได้อยู่กลางถนนแล้วพี่ตรงนั้นน่าจะเป็นสะพาน
อ่า
อืม
พอดีเขานั่งอยู่ริมสะพานอย่างเงี้ย นั่งห้อยขาอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
นั่งอยู่บนไอ้ผนังราว
ราวสะพานน่ะเหรอ
ใช่
สะพานอ่ะ
ใช่ครับนั่งอยู่ ก็เลยแบบ ไม่ใช่ละทุกคนก็เลยแบบเตลิดกันเลยหนี กลับบ้านกัน
อ๋อ บางอย่างปรากฏตัวให้รู้
ครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เห็นแบบเป็น ชัดขนาดนั้นก็เห็นเป็นเงาเหมือนกันแต่ว่าเป็นลักษณะเห็น
อืม
ชัดเจนมากว่าเป็นคนแบบหลังค่อมเป็นคน
อืม เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X